ชอบหนูไปเพื่อน
แต่ไม่เป็นไรคุณพ่อคุณแม่อยู่ลูกก็ไม่ต้องกลัวลูกคุณพ่อเขาจะบอกว่าเมื่อกี้คุณพ่อบอก
ทำไมอ่ะส่องไฟแล้วมันเป็นยังไง
swipe no swiping แล้วเขาก็เลยไม่ถ่ายรูปเลยเขาแค่ส่องไฟเฉยๆ swipe no swiping swipe no swiping แล้วเขาก็พูดว่า
หมอไม่พูดแม่เลย
ทำไมพูดโอแมนเลยเหรอ
ไม่บอก
ลูกก็ต้องพูดโอแมน
หนูไม่ได้ พูดหนูไม่ คนบ้า
มันส่องไฟแล้วมันเป็นไงบอกแม่สิ
หนูก็เจ็บก็บอกไหม
แล้วลูกกอดคุณพ่อแน่นเลยใช่ไหมคุณพ่อปล่อยลูก แน่นมากเลยอ่ะเหมือนปิงเลย
ไม่
ไม่ต้องปล่อยคุณพ่อกอดลูกอยู่นั่นแหละ
อยากจับมา
น่าสงสารจังเลยไปดูน้องสิ
ไหนพยายามเดินซิลูกมันกระเพกไหมลูก เดินตูดบิดก็ได้ลูกไม่ต้องเดินกระเพก
เห็นไหมไอเนี่ยกินไอศครีมไม่ได้เนี่ย